ให้เราสังเกตดีๆมีสติ ตั้งมั่นมีสัมปชัญญะความรู้ตัวไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นมันเกิดดับทั้งนั้นยังกินติสมุริยธรรมังสัพพตังนิโรธธรรมติสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นย่อมย่อมดับไปเป็นธรรมดาเกิดดับเกิดดับเมื่อเห็นว่ามันเป็นของเกิดดับแล้วไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากปัดลงหลักอนิจจังไป อนิจจังทุกขังอนัตตามันศึกษาพอทราบพิจารณาพอทราบแล้วทีนี้ ย้อนกลับมามาที่จิตใจของเรารักษาจิตดูที่จิตรักษาที่จิตของเราไม่เกิดความยึดมั่นถือมั่นมากไปพร้อมๆเหมือนกันสังเกต พิจารณา การสังเกต เรียกว่าภาวนาสังเกตว่ามีอะไรปรากฏขึ้นบ้างในร่างกายในจิตใจของเราเรียกว่าทุกขณะมีความรู้ทันทุกขณะ ไม่ต้องไปลังเลสงสัยอะไรต่างๆนะความคิดความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น หลายรูปแบบหลายเรื่องหลายราวอันนี้เชื่อได้ว่าอะไรปรากฏขึ้นอันนั้นต้องดับไปเนี่ยจะดีจะร้ายอย่างไรมันก็ดับไป ปัดลงหลักอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นมันเรียบร้อยเลยทีนี้ตั้งใจก็ตนให้มั่นคงมีสติตื่นรู้มีปัญญาเห็นชอบทุกความรู้สึกนะ จะสัมผัสได้ถึงความเป็นอิสระ จิตใจมันก็ทำงานของมันไปทำหน้าที่ของมันไปร่างกายก็เหมือนกันมันก็ทำหน้าที่ของมันไป จะแก่จะเจ็บจะไข้จะตายเรื่องของร่างกาย ดูที่จิตของเราไม่ไปยึดมั่นสำคัญหมายเป็นพอ รู้แก่ใจได้เนี่ยปัดออกให้หมดปัดออกให้หมด มันจะคิดอะไรขึ้นมาเป็นแค่จิตเฉยๆมันจะรู้สึกอะไรขึ้นมาเป็นแค่จิตเฉยๆอย่าไปใส่ใจมันมากนักอย่าไปสำคัญมั่นหมายมันมากนัก สิ่งที่สมควรใส่ใจนั้นก็คือจิตใจของเรา ไม่ให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นไม่ว่าผู้ดูตนผู้ดูผู้ดูตนผู้เห็นตนผู้รู้จักตนจะรู้จักว่ามันไม่มีตัวตนนั่นแหละสัมเพธัมมาอนัตตา เนี่ยทุกความรู้สึกเป็นเพียงแค่จิตเฉยๆไม่ใช่สัตว์บุคคลที่ไหน ตัวเราก็ไม่ใช่ของของเราก็ไม่ใช่เป็นธาตุรู้เฉยๆเนี่ยทุกขณะของร่างกายมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไปตามวิถีไปตามหน้าที่ของมัน ฝึกฝนจิตใจของเราเพื่อทราบว่าสิ่งอะไรทั้งปวงเป็นอยู่อย่างนั้นในเมื่อรู้จักมาแล้วทีนี้ก็ไม่ไปยึดถือไม่ยึดมันก็ไม่ทุกข์ไม่ถือมันก็ไม่หนักรับรู้แล้วก็ผ่านไปรับรู้แล้วก็ผ่านไปไม่สำคัญมั่นหมายว่าจิตนั้นเป็นเราเพราะจิตนั้นเป็นจิตเป็นใจไปอย่างนั้นเองเป็นอนัตตาร่างกายไม่เป็นเราเป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุประเดี๋ยวว่าตายแล้วเนี่ยโลกไปตามวิถีไปตามหน้าที่ของเขาเขาจะคิดจะนึกอะไรก็เรื่องของเขาอยู่กับสติสตินี่สำคัญมากสติสัพพะสัมปติสัมสัมปติสิทธิยาสติจำเป็นต้องปรารถนาในสถานที่ทั้งปวงทุกขณะ เริ่มตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นทำความรู้เนื้อรู้ตัวนั้น เคลื่อนไหวหยิบจับอะไรยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดกายหนักไหลเบานั้นมีสติระลึกรู้ อะไรอะไรก็ไม่เที่ยงทั้งนั้นฟังว่าสัมเพสังขารานิจจาสัมเพว่าทุกทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งมีชีพและหาชีพไม่ได้ทั้งมีตัวตนและไม่มีตัวตนนะล้วนแล้วแต่ไม่เที่ยงทั้งนั้น สัมเพธัมมาอนัตตาติไม่ใช่ของใครของเราก็ไม่ใช่เราก็ควบคุมไม่ได้ไม่ในเมื่อมันเป็นสัพเพธัมมาอนัตตาที่วางให้หมดอย่าว่าแต่ของภายนอกแม้แต่เนื้อหนังร่างกายนี้ ก็ไม่ใช่ของเรา ก็ต้องปล่อยวางไปตาม ในเมื่อไม่ใช่ของเราแล้วอย่าไปใส่ใจอะไรมันมากนักมันเป็นของใช้ของใช้จะใช้สำหรับใช้ใช้สำหรับการบ่มบำเพ็ญเมื่อรู้เท่าทันแล้วก็ปล่อยวางให้หมด จึงผูกแพด้วยอริยมรรค กำจัดห่วงน้ำคือกิเลสข้ามพ้นฝั่งเสียได้ ก็ไม่มีความประสงค์ต่อแพนั้นอีกพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้งั้นเป็นของใช้ของใช้จะใช้สำหรับใช้ไม่ใช่ของคนยึด เป็นแค่ของใช้เฉยๆหมดลงสอง